สิญญาละใคร ไอ้เนี่ยมาแท้แล้วตาก็ตาก็ปากูปาญาตาก็ตาก็อุปมีละ ปบาสิญญาได้จ้ะ ปมาว่าปมาละปก็ไม่ใช่ว่าฮะจะแค่เนี่ยปไม่จับเพื่อนนะปาญาแม่วัฒนธรรมปาพินีอุปมีแหละแต่ยาได้บ่เออ แล้วบ่มาโลละจ้ะ ตามมาแล้ว ปะปะกี่จุตั้งแต่ปะกี่คลิปละเออ คลิปละแล้วปมาเราตาบูตาบ้าหมอ ตั้งนี่แหละตาต้อยปะบ้าเปิดละละเออ ถ้าบุญสอจ้าเนี่ยมานี่ทอซ้อ เนี่ยจะตั้งนี่ตาต้อยปะบ้าเปิดละละปะบ้าสิญญาละ อันนี้ปะบ้าสิญญาละ เขาเขาเวียนปลาเด้ปะบ้าสิญญาละเลยขาละ ตาละปะมาเพลลาละ เออลาเนี่ยเนี่ยปะบ้าสิญญาละบ้าสิญญาตาลาเนี่ยมาดาเนี่ย ตาลาเนี่ยมาบัวเนี่ยตาบัวตาบ้าว่าท่านเราท้าป้าญาเนี่ยตาก็ตาก็เราไปมีละเออ ตาก็ตาก็เนี่ย บามันโลละอืมป้าญาเนี่ยบามันโลตาก็ตาก็มาซาดีมาซาดีบาสิญญาละปกี่จุดเตอขวาเนี่ยก็ไปบัวแซ่ฉีบัวขวาไปหลุดที่หลุดนัวเนี่ยไป ก็กวีก็กลา เนี่ย ตาก็ตาก็ปบาสิญญาละบาบาสิญญาละเนี่ย ตาขาขาขาเนี่ย ตาก็ตาก็นะตาขาเนี่ยเล็บลาเราใส่จะหรอ ตาขาเล็บลาเราใส่ละตาขาเนี่ยเล็บลาเราซาสู้มันก็วีกันลาหรอ สาสิเจประการเนี่ยมันก็วีลาเนี่ยเล็บลาเราซาตาอุ้ยช่วยอ่ะ ลาเราซาตาอุ้ย เอ ลาเราซา อะก็แลกเราโซก็วีกันลาละปัญญาเนี่ยวัฒนธรรมปะพินีขอปัญญาปีใหม่จะแล้วอุดค่าใครได้ <coughs> ปีใหม่นี่ทอซอแล้วลาท่าก็วีกันลากี่จุดตะขอปกี่จุดได้ได้ แต่นี่ปกี่คลิปละเนี่ยไม้ใส่ ก็ข้อวีมละเนี่ย ไอ้ได้ก็เล่าแล้วน่ะจุดเดเพท่านน่ะจุดกี่เด้อก็เล่าเลยทีละจอปรึกยอดแล้วน่ะพอ มีมอก็ลาทเสทอเสียจะจอแม่ทีลอ อันนี้ท้าเนี่ยท้าบาคาท้ากันละท้ากันละตรงนี้บาคาเลยกันละนะ มอปลายยอได้เด้ แฮ่เลยแฮ่แล้วมุขาเคลือไอ้มุขาเคลือก็เนี่ยแต่นอกปุ่นเลยแต่เท่อีกขัน เนี่ยแต่แล้วมุขาเคลือก็แล้วร่าละแต่แต่มุขาเคลือก็แต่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 เกละเธอก็ลาคนที่ไม่เคยละปลายยอได้แฮ่แฮ่เกเกเกแค่ตัวก็ตัดดีเนี่ยละ ปลาเขาเคลือเนี่ยตากก็มีน่ะซาสมูเนี่ยแฮ่แฮ่เกอะหลอดีเนี่ยละมา อยู่ในวอการเนี่ย แล้วเนี่ยโอ้พี่ตาตัวก็วอเนี่ยละแล้วแล้วสุกะคือ แฮ่แฮ่แฮ่เก อันนี้ <coughs> ก็ไล่ทอนาเชมีเมื่อก็ลัดเดอก็ลามีก็ไล่ทอท่าแม่คีดิเลยทอท่าเออ ไล่ทอท่าแม่คี อย่าแล้วทานนะโจเลยเศร้าเนี่ยละแต่ก็ลาเนี่ย တလောက်လဲထီလာကျောင်းနဲ့ပရကီတော့လဲဖောနဲ့ထားတဲ့ထဲထားမှုခဲလဲထားနေထောဆောလာထောဆောနဲ့ပမာလလူဖောထားဖောအမာတော့လဲနော်တော့ကြောကလူကလာကဝီလာနေအဲ့ဘာခါလဲလူဖောထားဖောဘာမာတော့အဲ့ခါလဲဘာခါလဲဘူဘူလဲပါဆက်ဖောတဲ့ပါဆက်ဖောခိုပါမာရာဝီမာဘာရာဝီလဲပဘာကီကျူဘာတခေါ်ကတော့ကောထဲထိုကောထဲစုထိုဘီခါဇိုရဆူမူအိုလာထဲဖောကချီဘူးပကောရဲထိုထိုထောဆူမူခေါဖောကအိုဆက်စုရတဲ့ချီဘူးတဲ့ဖဆက်စုနဲ့ဖောကအိုဆက်စုနဲ့လည်းတဲ့လားဖဆက်စုနဲ့ဖောထူအိုဆက်စုနဲ့လည်းချီဘူးလားအိုလာထဲလည်းချီဘူးနေဆက်စုဖာရတဲ့ဆက်စုတူထိုဘီခါကဲထဆူမူပွဲမာရာဝီကေအဲ့တဲ့ဒီခါတော့လေတော့ဒီကတော့ထားတဲ့တော့လေထိပါချူကရကောကြောဆုနကော哎呀，把马好土啊，马好热了嘛都，好大的未来呢，卡的卡的，啊，把的呗，他下来，没得，哎，这哈他那家是那个他的家家，是那他是家的家家，那那家家吧，那给到二台的那带，出门的那那买谁了。